สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ First X มาแล้วตอนเมื่อกี้ผมได้ทำการอัดคลิป Minecraft เข้าไปกันนะครับ โอเคครับผมต่อไปผมจะทำการสอนวิธีการโหลด Resource Texture Pack ในลง Minecraft นะครับ อ่าอันดับแรกครับ เข้าไปที่ Google ครับ นี่พอเข้า Google เสร็จปุ๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เข้า Google เสร็จปุ๊บอ่า แล้วนี่เราก็เข้า YouTube นี่ครับ ปกติคนจะพาเราเข้าไปพวกเว็บเลยใช่ไหม ผมจะให้เข้า YouTube ครับ เข้า YouTube นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ นี่ต้องขอบคุณพี่อเล็กซ่าซ่ามากเลยครับ ที่ให้ที่สอนวิธีลง Resource Texture Pack นะครับ Texture Pack ครับ ดีมากเลยครับ ผมเข้าใจครับ อ่า นี่ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปด้วยนะครับ นี่ มันนี่ครับ ให้นี่ครับ นี่ไง Resource Pack เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ พอเข้ามาอย่างนี้ครับ สมมติผมจะเอาอะไรดีวะอ่าเดี๋ยวเลือกก่อน ต้องดูด้วย มันต้องเต็ดแทบเข้าใจ อ่าสมมติผมจะเอาอันนี้ใช่ไหม กดนี้ครับ ดาวน์โหลดครับ ปุ๊บ ดาวน์โหลด พอกดดาวน์โหลดปุ๊บ ก็ทำกดกดนี้ครับ อืม ดาวน์โหลดปุ๊บ มันจะโหลดมาให้แล้ว อืม มันก็เราจากนั้นเราก็ทำการโหลดเอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรครับ เมื่อกี้ไม่ใช่อะไร ผมเพิ่งเห็นอะไรวะ เออ ก็ เออ ช่างแม่ง เมื่อกี้ไม่ใช่อะไรครับ แม่งทุเรศที่ผายเลย Google แม่ไอสัตว์ โอเคครับรอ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 ลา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 รอเรือรอเรือรอเรือเร็วสิวะเร็วเร็วชีวะเร็วเร็วชีวะกะลาเร็วชีวะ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 นี่ครับพอดีได้แบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ผมสอนทำใน Windows เจ็ด นะครับ อันนี้ของผม Windows เจ็ด นะครับ นี่ครับ กดนี้ลากมาครับ นี่ลากตรงไหนก็ได้ครับ กดตรงนี้ผมมุกผมลากมาแล้วใช่ไหม อยู่ไหนวะ เออ อยู่นี่ใช่ไหม พออยู่นี่ครับ ให้เข้าไปตรงนี้ครับ ตรงแฟ้มเนี่ยครับ อืม พอเข้าแฟ้มเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นหน้าจอนี้ให้กดคำว่า Resource Pack อะไรไม่รู้ครับ กดเข้าไปแล้วกดคำว่าจุด Minecraft นะครับ แล้วกดคำว่า Resource Pack นะครับ นี่ครับ มันจะเป็น อันนี้คือ Resource Pack ที่ผมโหลดมาแล้ว โอเคครับ นี่ แล้วเอาอันที่เราออกมาไว้ตรงหน้าจอ ลากเข้าไปในนี้ครับ ลากเสร็จแล้วมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็ทำการ แป๊บนึงครับ เราก็ทำการเข้า Minecraft นะครับนี่แล้ว Resource Texture Pack แต่ละอันนะบางอันก็เป็น หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องดูด้วย ซึ่งอันนี้เป็น กูไม่รู้ เออ มัน มันก็จะมีบอกอยู่หน้าเว็บอยู่นี่ ผมทำอยู่ หนึ่งจุดเก้า อยู่ ซึ่ง หนึ่งจุดเก้า ไม่น่าจะใช่เลย ทำการ หนึ่งจุดแปดจุดแปด หนึ่งจุดแปดจุดแปด ไทยนะครับ อืม แล้วก็ save folder ครับ โอเคครับ ไอ้ไอ้พวกที่ผมบอกกดอีไม่ต้องสนใจมันครับ แค่คุณต้องเป็นภาคตาม สมมติคุณภาค หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหม คุณต้องโหลด Resource Pack ของ หนึ่งจุดเก้า มาครับ โอเคครับ นี่เข้ามาอย่างนี้ อ้าว เออ ใช่ กูลืมตั้ง Resource Pack ผมไม่อยู่นี้ครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ มา list ต้อง ไอ ดี แท้เท่านั้นนะครับ ผมอยากเล่นกับลุงพี่ อย่างนี้ ใช่ครับ ครับ โอเคครับ เราเข้าไหมครับแล้วใช่ไหมครับ อืม อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน เข้าไหมครับ เสร็จปุ๊บ ไปที่ Option นะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ Resource Texture Pack นะครับ นี่ครับ จะมีมาให้หลายอันเลยครับ ปกติเราจะเห็นอันเดียวใช่ไหม อันนี้คือ Resource Pack ที่ใช้งานได้ครับ คุณสมมติคุณ ผมอยากใช้งานนี้ก็กดมา มันก็จะ ถ้าคุณอยากใช้งานนี้คุณต้องให้มันอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าคุณไม่อยากใช้แต่คุณอยากใช้ธรรมดาแล้วกดให้มันอย่างนี้ ทำไงก็ได้สมมติมีสองอันใช่ไหม นี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม คุณอยากใช้อันนี้ให้กดมาอยู่ข้างบนแล้วกดตกลงครับ ครับ กดตกลงครับ ต้องรอด้วยครับ ของผมมันต้องรอ ใครไม่รอก็เออ แล้วไป อันนี้ของมิสเตอร์ซีโร่ครับ โอ้ต้องใช้ภาค หนึ่งจุดเก้า ซึ่งผมไม่ใช่ไอดีแท้ ผมไอดีเถื่อน เร็วๆสิวะ นี่จะโหลดเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ไม่นาน ไม่นานถึงชั่วโมงหรอกครับ แต่มันนานถึงครึ่งชั่วโมงครับ <gasps> สุดยอด ทุย ทุย นี่ครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราทำการเข้าเซิร์ฟ เปล่าๆเลยครับ เข้าเซิร์ฟนี้ครับ นี่ครับ เข้าไปแล้ว เป็นไงต่อครับ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพังแล้วกู อ๋อ ใช่ ลืม กดตกลง โอเค นี่ครับ รอครับ เนี่ยจนกว่ามันจะกดอะไรได้เนี่ยจนกว่ามันจะไปตัวเลือกครับ ครับ รอครับ มันต้องให้อยู่ด้านบน ผมมติคุณคุณใช้นี้ก็ให้มันอยู่ด้านบน โอเคครับ รอ รอต่อไปครับ รอไปเรื่อยๆครับ รอไปเรื่อยๆ แต่บางอันผมก็มันแบบใช้มันแบบจะกินตัวละครสตีฟแม่งแบบแขนหายไปข้างนึงอ่ะกวนตีนมาก เนี่ยที่ผมอัดตอนนั้นเนี่ยครับ แม่งกูเล่นเซตคอสโง่ครับ เอ้ยไม่ใช่ครับคอปโม่คอสโง่ รายละเอียดสเปคของเครื่อง อ๋อรู้แล้ว แป๊บหนึ่งครับ คอสโง่นะครับคอสโง่มากครับคอตเตอร์โง่เง่าครับ รู้สึกว่าไม่ได้ครับ แป๊บนึงครับเอาออกมาแป๊บ ไม่ได้วะเอองั้นแล้วไป มันเรียกว่า item จริงเหรอกูอยากรู้ ไม่ได้ครับอืมแปลกแฮะ สงสัยจะเป็นเป็นตัวเข้าไมค์คราฟอยู่มั้ง เออใช่เข้าไมค์คราฟไอ้สัตว์กูก็ตั้งนานน้อย นี่ครับพี่เลดนะเข้าใหม่แป๊บนึงครับเข้าไมค์คราฟใหม่แป๊บ ยับเข้าเอาเข้า โอ้ก็ผมจะทำได้นี่ดูมาจากพี่คนนั้นจริงๆเนี่ยพี่อเล็กซ่าซ่าครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอขอขอบคุณมากผมติดตามพี่แล้วนะอเล็กซ่าซ่าครับ อ่าเป็นการขอบคุณนะครับกดไลค์ให้ด้วยครับหนึ่งคลิป แล้วผมก็จะไม่เลิกติดตามแน่นอนมั้งไม่รู้โอเคครับเพราะเรื่องเราเลย เฮ้ยนี่ไม่เกี่ยวอันไหนไม่เกี่ยวออกไปเออไหนไม่เกี่ยวออกไปวะ นี่ครับตัวเลือก Resource Resource Pack นี่ผมจะเอานี้กดตกลงครับ รอแป๊บ รอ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 ลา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  ลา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 จากจ้าอะดาอาจาอะดาอาจาอีซี่สิบหกคูณดิจิทัล ดีเฟอร์ ไม เว็บครับ ลาก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราจะรอครับ รอเพื่อความสนุกสนานครับ ได้เปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เลยครับโอเคครับ สมมติ อ้าวกดผิด สมมติไม่ต้องเอาอันนั้นครับ สมมติผมจะเอานี้เออกดตกลง รอครับ นี่ครับมันจะเป็นมันเปลี่ยนมาแล้วครับโอเคครับอย่างนี้แค่นี้ครับจบแล้วจะง่ายอะไรไปขนาดนั้น โคตรง่ายอ่ะแต่แค่ผมมาสอนผิด จบ โอเคครับแล้ววันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับถ้าชอบ มากๆก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบายครับ